เมษายน สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทะเลจีนใต้และอ่าวไทยแล้วนะคะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ยังคงมีโอกาสมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยค่ะสำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งของภาคใต้ตอนล่างค่ะและเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม จะเห็นว่าตอนนี้มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก่อตัวอยู่บริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ตอนล่าง และบริเวณช่องแคบมะละกานะคะ ซึ่งจะทำให้มีโอกาสมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ สำหรับการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นนะคะ แนวโน้มของอุณหภูมิในวันพรุ่งนี้จะสูงขึ้นค่ะ ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงนะคะ ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีน้อยมากนะคะ แทบไม่มีเลย แต่บริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั้ง2วันนะคะ ยังคงมีโอกาสฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 25-29 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝน10%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านบริเวณประเทศไทยตอนบนรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของการเดินเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงไว้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ